การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 นางสาวฮากิมะฮะยีบิรู โรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน 1. นายจรัญ ปกามาศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสม็ดจวน ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒินอกสถานศึกษา 2. นางอารีสิงห์ชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์ตำแหน่งประธานกรรมการ 3. นางสาวศิวพรสนธิเมือง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์ตำแหน่งกรรมการ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวฮากิมะฮะยีบิรู เกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 ภูมิลำเนาเดิมของข้าพเจ้าคือ บ้านเลขที่ 53 หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ความสามารถพิเศษของข้าพเจ้าคือ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการสื่อสาร ทั้งภาษาอังกฤษ และภาษามาเลเซีย กับชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประวัติการทำงานในวิชาชีพครู ปัจจุบันข้าพเจ้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ณ โรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 งานสอนที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาอังกฤษ รวมถึงรายวิชาเสริมต่างๆ รวมทั้งหมดจำนวน 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานหรือหน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากงานสอน 1. ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายงานปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ร่วมกับคุณครูธนากรบัณฑิศักดิ์ 2. ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายงานปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยฝ่ายวิชาการ โดยมีหัวหน้าฝ่ายวิชาการคือ คุณครูอุรพีมาลา 3. ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายงานปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์ร่วมกับคุณครูอรสาวิสาละ
Okay, are you ready? Yes. Okay. What do you like doing in your free time? I like playing volleyball. How about you? I like cooking. <laughs> What do you like doing in your free time? I like cooking. What about you? I like
รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ มีความรับผิดชอบ รักษาวินัยที่เป็นข้อห้าม และข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักคำสอนของศาสนา ปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถือ และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม และส่งเสริมให้ศิษย์เห็นความสำคัญของศาสนาที่นับถือ สามารถปฏิบัติตามหลักศาสนาได้อย่างถูกต้อง และสม่ำเสมอ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักศรัทธาและความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง เช่น มีส่วนร่วมในการดูแลและปรับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความรัก สามัคคีกัน ไม่ฟุ่มเฟือย มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีสัมมาคารวะ และรู้จักทำประโยชน์ให้กับสังคม 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยจิตวิญญาณ เป็นการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ ดูแล และหวังดีต่อศิษย์ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความภูมิใจในวิชาชีพ เสียสละ อดทน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หมั่นหาเทคนิคและวิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาอย่างกว้างขวางและชัดเจน พร้อมทั้งมีการปรับปรุงการสอน รัก เอาใจใส่ และช่วยเหลือผู้เรียนอยู่เสมอ
Yes. Okay, start. It. Nine. Snake. Snowman. Okay, one again.
รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้วิธีการจัดการเรียนที่หลากหลาย มีการบูรณาการทั้งเนื้อหาและทักษะกระบวนการเข้าด้วยกันอย่างสมดุล โดยมีการบูรณาการทั้งภายในและระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข ได้แสวงหาความรู้ ได้คิดและปฏิบัติจริง 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม เข้าร่วมการอบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ โดยนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียน มีการสืบค้นหาข้อมูลที่ทันต่อเหตุการณ์ เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความตั้งใจและมีส่วนร่วมในการจัดโครงการ และกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม เช่น กลุ่มงานแนะแนวทางการศึกษา กลุ่มงานบริหารวิชาการ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป อย่างเต็มใจ อย่างเต็มความสามารถ เพื่อประโยชน์แก่ทางราชการอย่างทั่วถึง 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ทำใบงาน ทำใบความรู้ สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน เช่น PowerPoint ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และผู้เรียนสามารถเข้าใจง่ายขึ้น Okay, very good.
How are you today? Okay, very good. Okay, Anthony. Okay, what are you doing?
I am cooking.
Cooking. How to do cooking? ทำอย่างไรลูก How? Alright. Anthony is cooking. Okay. Next is Rod. What is she doing?
He is cooking.
Okay, what again? What is she doing?
He is cooking.
Okay, ถูกต้องไหมคะ Anthony? ถูกต้อง correct. Okay. What are you doing?
I am playing badminton.
Okay. Thank you. And is what is he doing?
He is playing badminton.
Is it correct? Correct ไหมถูกต้องไหมลูกถูกต้อง Okay. What are you doing?
I am playing badminton.
Okay, very good. Okay, next. Okay, Haris. Okay, what is he doing?
He is playing badminton.
Okay, is it correct? Yes. Okay. What are you doing, Haris? What are you doing?
I am reading.
Okay, very good. Okay, next. Next, Nisreen. Okay, stand up, please. Nisreen, what is he doing?
He is reading.
What again? What is he doing?
He is reading.
Reading. Okay, is it correct? Correct. Yes or no? Oh, yes. Okay. Nisreen, what are you doing?
I am cooking.
How? Ah, alright. What are you doing?
I am cooking.
Okay, very good.
What do you like doing in your free time? I like fishing. How about you? I like flying a kite. What do you like doing in your free time? I like flying a kite. How about you? I like fishing.
Okay, very good. ตบมือให้เพื่อนค่ะ